เอาครับ อ่าจะเบิ่งโรงท่านครับบัด อันนี้โรงท่านตำบักฮุงนี่ครับนี่ครับตำบักฮุงเบิ่งบัดอ่าเอา อันนี้ผัดหมี่ครับโอ้เบิ่งเลยพี่น้อง
มีส้มตำค่ะ
เต็มหม้อ อันนี้เป็นส้มตำครับ คุณผู้ตำครับอืม ผู้ตำอย่าไปถามเด้อเพิ่นกำลังตำเพิ่นใส่สากหรือดึกสากมาใส่เรา
สามมาใส่
ดึกสากใส่เรายากเลยครับนี่ครับ ผู้ตำครับ
ยายเอาข้าวปุ้นแม่นบ่
ทีม ทีมงานนั่นทั้งสับทั้งตำครับเบิ่งนั่น ครับพี่น้อง
ข้าวปุ้นเนาะ
ครับอ่านี่ไอ้คุณยายครับ
หนูก็สินั่งกินนี่เลยล่ะ เอากินนี่ก็กิน
นี่ครับ ขายดีอยู่แล้วครับตำบักหุ่งขนมจีนผัดหมี่ครับ หมดแล้วครับนี่ตำแป๊บเดียวหมดแล้ว แซ่บวะครับท่านสท ครับผม ครับผม ครับเป็นโรงท่านข้าวกี้เนาะครับเนาะข้าวกี้ นี่ครับกับกำลังกี้เนาะครับเนาะ ของดีอีสานครับข้าวกี้ ไปเบิ่งใกล้ๆกันครับไปเบิ่งใกล้ๆกันนะ คือลุ่มกันแต่ข้าวกี้นี่ไหม นี่ครับเป็น
ข้าวจี่
โอ้พอท่านสุกเนาะเดี๋ยวสุกสิมาเอาจะก้อนอยู่ คือเห็ดคือขนมปังเลยครับเป็นก้อนเป็นก้อน เนาะเออเห็ดงามครับ
เออ จนว่าพวกนั้นถามว่าอยู่วัดหน่อยว่าไปสั่งเขามาบอก
อ่า ใส่ใส่ไข่นะบอกครับท่าน
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่ด้วยโอ้ดีครับ
ไอ้เปิ้ลช่วยเขาช่วยช่วยช่วยไข่แล้วสองแผง
นี่ครับ ครับ เนาะทำมาสวยมากเลยดูสิครับอยู่ในกล่องโฟมนะครับ สวยมากเลยนะครับ
ซอยไข่สอง
โอ้นี่มีไข่ด้วยนะครับอืมครับ
ลำด้วยเฮงๆเด้ อ ค่ะ
ตีกีเหมือนกันบอกครับหน้าหนาวนี่เหมาะมากเลยนะครับข้าวจี่ เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปอีกครับอันนี้รอป้ายก่อนไม่รู้ทำอะไรครับนี่ลูกชิ้นนะครับ อันนี้รอสักพักครับรอป้ายก่อน ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นพร้อมน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวรอรอป้ายก่อนนะครับ ครับ ลงท่าน ลงทาน ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับลงทานนะครับ ซึ่ง ขาไก่น่องไก่ หลักๆนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ พูดนะครับลูกชิ้นสามลูกนะครับ มาเต้าเศร้าเหมือนครับ อ่าประเพณีต่างๆนะครับเนาะก็จะมีโรงทาน ของพี่น้องมา มากันหลายนะครับเนาะ นะครับ
ได้ไหม
ครับผม <laughs> กินแท้ละครับของแซ่บอีสานเฮาครับตำบักหุ่งขนมจีนผัดหมี่อ่าครับเดี๋ยวสักพักก็หมดแล้วนี่
เผ็ดพกแรกน้ำ ลองพริกลองพริก
ผัดหมี่ครับผัดหมี่จริงๆมาแตะเช้ามาเต็มหม้อเลยครับ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วควันแล้วครับ แต่บางทีมงานกองหลังนี่ครับกองหลังครับ พี่กองหลังนะ ผู้อยู่เบื้องหลังอยู่พี่ครับอืม ผู้ตำตำบ่ท่านเหรอครับสองท่านนี่ <laughs> แต่ว่าเขาจะไปถามเพิ่นนะผู้ตำเพราะมันถืออาวุธครับ ถือสากถือมีดโอ้อันตรายเลยครับนี่ โอ้สุดยอดครับ เอาซุปเปอร์สตาร์กันมาน่ะกุ้งกิ่งโอ้พูดน่ะ <laughs> เอายังส้มตำเอายังเออ ส้มตำขนมจีนนะครับ นี่ จี้แทบบ่ท่านนะครับ
เอาผู้ผู้กองกับ
ถ้าใครพร้อมครับผมบ่ท่านได้ซิมอยู่ บ่ซิมน่ะกินจริงแหละครับ <laughs> ครับผม นี่ครับ เป็นของดีของอีสานเฮานะครับ อืม แป๊บเดียวเหมือนครับ กีบ่ท่านหมดแล้วครับนี่ขนาดคนกีสามคนเด้ ผู้ถืออยู่นี่ผู้กินดอกนี่ <laughs> แซวแซวผู้ซิมครับ
เขากี้แล้วก็ตีส้มให้แน่ว่ามันเป็นจังได
มันก็เขากี้แหละครับ
มันนัวบัวมัน
โอ้ครับเดี๋ยวจะได้ซิมนะครับแต่บ่ได้ซิมดอกเพราะว่าว่างปั๊บก็เหมือนปุ๊บ ใช่ครับโอ้นี่ครับโอ้ผลเลือตนครับผลเลือตนครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับผม โอ้แซ่บครับโอ้ว่าท่านได้กินอยู่ <laughs> เป็นความน่ารักของคนในชุมชนเฮาเนาะครับเนาะเพิ่น ว่าแต่มีบุญมีงานครับพี่น้อง เฮาซอยกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งโรงทานนี่หลายครับ อ่าโรงทานนี่หลายนะครับเนาะ อันนี้ขนมจีท่าไข่อ่าชุบไข่นะครับเนาะ เพิ่นก็จะเป็นก้อนกลมๆจังซี่แหละครับนี่ เป็นก้อนกลมๆนะครับเนาะจะสวยงามครับนี่ ข้าวเหนียวข้าวจีเฮานี่ครับทำสวยงามมากนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวช่างภาพผมจะลองซิมบ้างครับว่ามันสิเป็นแซ่บบ่ อืม นี่ครับ อร่อยมากครับได้รสชาติของ ไข่ นะครับ นี่ยืนกินอยู่หน่า มองพันจีเลยครับอืมมองพันจีเลยนะครับเนาะ อร่อยมากเลยครับอืมข้าวจี เดี๋ยวรอแป๊บครับรอแป๊บขายดีครับข้าวจีมาแล้ว
กีแซ่บเนาะ
ครับผมแซ่บมากเลยเดี๋ยวผมชิมแล้วแซ่บมากอืมครับ ครับ
ข้าวสี่ค่ะ
มันหยังล่ะนี่มันหยังล่ะนี่ พี่หยังลานี่
ติมหลอดค่ะ
ไอติมหลอดโอ้นี่ครับน่ารักมากครับเป็นน้อยๆนะครับเนาะเป็น
ลูกชิ้นแจกไปแล้วหมดแล้ว
ลูกชิ้นหมดแล้ว
จ้ะ
น้ำแข็งหลอดครับ ไอติมหลอดครับ
present ตัวเองหน่อยสิคะ
อืม น่ารักครับลูกหลานสองสามคนนี่โอ้นะครับมาช่วยกันทำโรงทานนะครับนะครับ
พิเศษยังมีน้ำจิ้มเหลือแต่
น้ำจิ้มเหลือ <laughs> แต่ไม่มีลูกชิ้นแล้ว
ลูกชิ้นสิบห้ากิโลหมดอย่าง
โอ้โหสิบห้ากิโลโลลงไม่ถึงชั่วโมงครับหมดครับ สุดยอดครับเหลือแต่น้ำแข็งหลอดนะครับ โอ้อันนี้ขนมครกนี่ครับนี่มองไม่เห็นเลยนี่ นี่ขนมครกอืม
ให้ไอ้ข้อนครหลานไหมหนู
โอ้ มันอยู่ต่ำเนาะมันเล่นเหลียวไม่เห็นเนาะ
ข้อนครหลานให้ข้อนครหลานไหมจอย
โอ้มีลูกช่วยด้วยนี่ครับขนมครกครับ
เออเพราะว่า
ขนมครกใส่ยังแหน่คือเป็นเจ้าเขียวนี่
ถ้าสิได้เลี้ยงหลานบ่มันนี่
ใส่ยังแหน่นี่
อะลูก
ใส่ใบเตยนะหมอครับ
ใช่ค่ะ
มีใบเตยด้วย โอ้มีหนูน้อยช่วยด้วย
ป้าป้าให้นั่งแค่กระทงในเด้อนั่งเสียไปให้ไอ้ไอ้แม่ออกอยู่ในหันนั่น
ก็ดีแต่ นี่ครับสองคนนะครับนุกก็ทำนะครับขนมครก
นะจอยเอ้ยแม่เดี๋ยวไปนั่งมาป้านั่ง
นี่เป็นโรงทานขนมครกนะครับเดี๋ยว มีใส่ผสมใบเตยด้วย นี่ครับ ขนมครกนี่อยู่ใกล้ๆกับข้าวกี่นะครับของคู่กันเลยครับ ข้าวกี่
จ้าได้ใครบ้างลูกเด้อ
เอาเลยครับข้าวกี่ครับอืม น้ำแข็งหลอดครับเนี่ยเห็นไหม ของชอบเด็กๆเลยนะครับเนี่ยอ่าน่าเห็นไหมครับเด็กๆมา อ้าว เด็กๆเข้าแถวครับเด็กๆอืมนี่ครับอืม แต่ตาหักครับเล็กหน่อยครับมาเข้าแถวออยติมหลอดครับ
ผู้ใหญ่บ่ให้เด้อ
<laughs> ครับผู้ใหญ่บ่เอาว่าท่านครับบ่ลองชิมมั้งครับอืม นี่ แถวไอติมหลอดเนาะครับเนาะ นี่มิตรรอๆเลยนี่เห็นมั้นี่พูดนะพูดนักฟุตบอลตัวนี้ <laughs> ครับนั่นจำหน้าได้เนาะ นะครับพี่น้องไอติมหลอดครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเป็นระเบียบเรียบร้อย ธรรมชาติของชุมชนเฮาครับก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง มีความน่ารักในตัวครับเด็กเล็กเด็กน้อยครับล่อเขา เอาแถวเพื่อที่จะรับอ่าน้ำแข็งหลอดนะครับเป็นโรงทานครับ
เพราะพี่น้องเฮาอาจจะบ่ได้รับ
อ่าเจ้าอาวาสนะครับเพิ่นก็มาให้พรนะครับเนาะอ่ะให้พรโรงทานนะครับเนาะ
นี่ว่าประชาสัมพันธ์ นะครับให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเฮาตาม
ท่าน หลวงพ่อตะบินนะครับ
นะครับ
ให้ค่อน
ตะหักครับเล็กหน่อย
แบ่งแบ่งแบ่งคนละตำแหน่งเอาให้ตายายจงก่อนข้าวเดียวหลานก่อน
นี่ครับ
เอานี่ให้หลานก่อนนะมือปากเปื้อน
ขนมกับขนม
นี่ละหลานเจ้า เกี่ยว เอานี่ลงก่อนที่ มารอบหลังจะกิน แค่พื้นที่ก่อน
อันนี้โรงทานน้ำหวานครับ บ่ได้มีโอกาสได้มาว่างเลยครับเอากันในถังเลย บ่มีโอกาสได้มาว่างถาดเลยครับผมโอ้ครับ ดีมากเลยครับเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด หมดแล้วครับพี่น้อง มีพอรถสิบล้อป่ะ หมดแล้วครับหมดแล้ว อ่าเอา เอาสีส้มมาสั่นขอสีส้มขอเลย ขอเลยขอสีส้มเลยขอ ขอลูกขอ สุดยอดครับ แป๊บเดียวสิเมดถังแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็น้ำหวานคือกันครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานัง
เข้าแถวเลย นี่ครับ อ่าเข้าแถวครับเข้าแถว ครับข้าวกี้ครับข้าวกี้ใส่ไข่ครับ อ่า รับศีลรับพรจาก เจ้าวาดนะครับเนาะ ครับ เจริญรุ่งเรืองครับพี่น้องครับ ครับข้าวกี้นะครับนี่ลงท่านข้าวกี้ใส่ไข่ครับถ้าไข่ อ่าพอท่านได้แล้วครับคารากี้ไปเรื่อยๆเป็นแถวครับเบิ่งเด็กหน่อยครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อืมพูดนะครับ
ฮัลโหล
เด็กหน่อยครับ จะเป็นแทงเป็นแทงเสร็จแล้วครับ อืมอ่า
ได้ป่ะนี่สีเขียวเนี่ย
อืม
ใหญ่ก็เอาก่อนได้ล่ะเด้อ
จึ๊บนั่นครับดึงออกมาจากหลอดก็จะเป็นแนวนี้ครับอ่าไป อ่าคนต่อไป นี่ครับ
สีละไล่บ่
ปั๊บอันนี้สีส้มไป อ้าวหนูน้อยคนต่อมา นี่ครับพี่น้อง น่ารักครับเด็กหน่อยครับ
จะใส่หลายเด้อใส่แค่นี้เด้อ หมดหมดจังไหนคือมี
เอาไปลูกชิ้นมาแทนบาทนี่ก็จะมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เพราะหันบางนี้ตั้งไอ้น้ำหวานนะครับเมื่อหรอครับพอถึงสามสิบนาทีครับ พอถึงยี่สิบนาทีครับพอถึงยี่สิบนาทีเมื่อหรอ ระบาดนี่เพิ่นก็มาลงท่านนี่ครับ ยังหนู ถ่ายรูปบ่ลูก เด็กน้อยน่าหักกับสองคนนี่นี่น้องยังก็น้องที่หน้าเหรอน้องยังก็นี่ ฮะ ฮาน่านี่น้องฮาน่ากับน้องยังนั่น ฮะ คามินน้องฮาน่ากับน้องคามิน
อย่าไปเทกันอย่าไปเทกัน
อืม อืมครับผม ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง ฮะ ครับเบิ่งนะครับตำบัตรไหนกับพ่อกันนี่คกที่ร้อยแล้วมั้งนี่ผมว่านี่ผมยางมาหาเที่ยวหกเที่ยวแล้วที่นี่ พูดน่ะร้อยคกคุณครับเพิ่นยืนยันครับร้อยคกว่าท่านว่า อุ้ยขายดีครับ ทั้งสี่แล้วครับบุญกฐิน ส่วนมากก็สิมีโรงทานจากพี่น้องในชุมชนเฮาครับและชุมชนที่เพิ่นทราบข่าวทราบหยังเพิ่นก็มาเฮ็ดโรงทานกันครับ อ่าเข้าแถวกันเง้าเหยียดด้วยกันครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ลูกชิ้นทอดนะครับเนาะน้ำจิ้มนี่ผู้ทอดก็ทอด นะครับ พี่น้องมารวมงานกับอิ่มหนำสำราญกันบนโรงทานหลายนะครับเนาะ ครับ ขอละซองครับขอละซองอ่านี่ครับ
เอาเลยค่ะค่ะ สิงคโปร์ก็มีค่ะฟัง
เราก็แซวกันครับแซวกันเล่นครับพี่น้องเออ
เอาเลยค่ะเอาเลยจักจ่วยก็เอาเลย
เออ หยอกกันครับหยอกกันเออหยอกกันครับหยอกกันอืม
นี่เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย
ใช่ครับโอ้ยใช่อีหลีโอ้ยเบ้าหยอกกันครับเบ้าหยอกกันเพราะความสนุกสนานของเฮาครับ ความน่ารักของชุมชนเฮาครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผม
ตั้งก่อนละซองตั้งสิงคโปร์
ข้าวละซองสิงคโปร์ครับใส่สิงคโปร์ไปแนวไหน นี่สิงคโปร์ครับพี่น้อง
แต่พอยี่หวี
ขายดีครับขายดี ลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มครับ มีผักพร้อมครับ หมดหรอ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาป้ายนี่ออกบานี่ หลวงพ่อเพิ่นก็ให้ศีลให้พรครับ ก็มาล่อเขาแถวครับล่อเขาแถวครับเง่าครับนี่
เง่าเหยียดเลยเง่าเหยียดเลย
เง่าเหยียดครับจะเหยียบตีนกันเด้อ
ก็ได้เหยียบดอกจ้า
ครับ สาธุครับ อ่าครับ ยองครับบัดนี้ยอง ครับพี่น้องอ่านี่ครับพี่น้อง โรงทานมีหลายครับมื้อนี้ครับ นี่น้ำนี่ลูกชิ้น แถวยาวครับแถวยาว ตามนี่ครับ นี่ฮาน่าเขาบอกแล้วน้องฮาน่าอืมอืม
อร่อยแซ่บเวอร์
นี่ครับ อ่าว่าต้องบรรยายหลายครับเบิ่งตามภาพครับ มีน้ำมีลูกชิ้นมีขนมปังครับตามนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโรงทาน อีกโรงทานหนึ่งเนาะครับเนาะมีป้ายไป
อันนี้มันนิ่งๆไง
กินกินเขาก็ต้องบะฮุ่งครับขอจี้เอาเอาเอาครับเข้ากันเลย เข้ากันครับเข้ากันครับกิน มากินอยู่หนาเลยเออ
โอเค
ครับ
ใหญ่เลยค่ะ
โอ้ยครับครับพี่น้อง เอากี้ครับก็กี้ใส่ไข่ด้วยครับ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้บนเย็ด
มีเป็ดมีไก่
อืม ปุ่นนี่หอด
เลี้ยงไก่พันไข่นะ
หอดเป็ดหอดไก่ ของดีครับ เป็นเทเป็นก้อนเป็นก้อนแนวนี้แหละครับนี่เป็นก้อน
หลายกินไป
เป็นก้อนแล้วก็มาท่าไข่
หลาย
เอาไข่ท่าแล้วก็ กีแบบธรรมชาติครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติแบบนี้แหละครับเป็นของดั้งเดิมและสายทานนี่สายทานนี่สุดยอดเลยครับ
มาเด้อกินข้าวจี้
กีนี่สุดยอด
เปิดแม็กแม่แม่ค้าข้าวจี้เปิดแม็ก เปิดแม็กเปิดแม็ก
ลงท่านนี่อันนี้เจ้าภาพด้วยเนี่ยเจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้าภาพ ติดต่อไปกีเขากีตามลงท่าน ผู้เฮ็ดก็อยู่ด้านหลังพุ่นแหละครับผู้เฮ็ด ผู้ปั้นนะครับอ่าผู้ปั้น
ไปไปผลิต
ฝ่ายผลิตอันนี้ฝ่ายกี ไหนฝ่ายกินหนมซับลาบอยู่นี่ <laughs> อันนี้ฝ่ายกิน
อันนี้แผนกชิม
แผนกชิม ชิมขึ้นโดนแต่
มาได้เต็ม
โอ้ครับว่า โอ้ยชิมโดนโพด แซวกันครับพี่น้อง ครับชิมจนอิ่มแซะ
สัพพสังฆานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต ถือรางวัลที่สองเด้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
เขามาดอกพอดีเขามาเอาบุญ เราบอกว่าพากันออกทีแน่จน ไม่ได้ตาม
ใครอยู่จ้ะใครอยู่จ้ะสองคน เงียบ ป้าลูกเงียบป้าลูก
เมื่อนี่ก็ถือว่าโอ้นะครับเป็นน้ำใจหลั่งไหลเข้ามานะครับคือทั้งไปมาหาสู่กันยากเขตนะครับสังเกตเบื้องแล้วต้อมแล้ว
ผู้แขนก็มีนี่เอา ผู้แขนนี่กันนี่ผู้แขน ขนมจีนน้ำยาน้ำยาอย่างเนี้ยละนี่
จากนั้นก็จะเป็นต่อไปเป็นอาทิตย์
น้ำยาไก่ครับเอา
ครับเป็นอีสานบ้านเฮา
อันนั้นมันของหวาน
นะครับเป็นพื้นเพในชุมชนของอีสานนะครับ
น้ำหวานของเด็กๆรอคิวแล้วนี่เด็กๆเออ เด็กๆรอคิวแล้วอ้าวพระพระใจพรครับเอา
นะครับสำหรับโรงทานมาใหม่นะครับเด้อถ้าผมมีหม่องตั้งนะว่าโต๊ะบ่พ่อกับมาแจ้งกองอำนวยการที่ได้จัดสถานที่ให้ เอาซื้อเอาหยังมานะครับ
โยยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
เฮ็ดนะครับเป็นนานะครับพี่น้องกันได้เก็บนะครับเออ
ไปหาน้ำมาหยาด อันนั้นให้กูมือมือ
มันออกหนามันหนาที่ก็ว่าไปนะครับ
หาน้ำก็ว่ามีหยาดลงดินเลยลูก หยาด
เอ
พ่อละนี่เลย
ตัวดำนะครับนี่คุณสมทมสมทวงศ์
อ้าวรับพรกับนั่งลงค่ะ
คุณกิติการพิลาวุฒิคุณบัวผัดเปียกสอน นะครับอีกโรงท่านนะครับโรงท่านน้ำสม
ค่ะ จันโทปนะระโสยะถามณิ
เก็บหิมะนะครับ นะครับจะ
สัพพะสังฆานุภา
โรงท่านขนมจีนนะครับเนาะ
ภะวันตุเต
ของคุณแม่เขียนว่องมัน
สาธุ
พร้อมลูกหลานนะครับคุณพ่อคุณต้น
พูดนะครับแถวเงาครับเอา
แม่ปทุมพวนนอก
ใส่เหยียบตีนกันนะครับ
ว่า คุณ
ครับ
อาเทวีเหสวัสดิ์นะครับพร้อมครอบครัวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเรื่องท่านให้คุณผู้
เอา
ที่มาที่ใจ
เอามาไล่ที่ท่านสอสอละบาน
ที่นี่มาวัดมาว่ามาเห็นบุญบริโภคนี่ที่แต่ก่อนพี่น้องเออ
ครับเอาครับ
เฮ็ดบุญ
ลงท่านหลายครับพี่น้อง
อาศี
เอาครับ
เป็นเป็น
นี่ครับ
ก็มีพัฒนาแล้วนะครับเป็นบุญหลายนะครับพี่น้องจะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ไม่นะครับเป็นโลกท่านเพื่อซึ่งกันและกันนะครับเออ
สุดยอดครับนี่น้ำส้มพร้อมครับ ประเภทน้ำครับนี่ประเภทน้ำ
ใจก็ท่าละนะครับ
ประเภทน้ำนะครับเนาะเอา
ทุกหมู่บ้านนะครับจะไปที่นี่
ข้างมันเด้อ
ครับลองท่านกันมาเรื่อยๆครับพี่น้อง หลายครับมื้อนี้ครับ
รุ่นอึดอัดอย่าง
อ๋อมาจาก จันทบุรี จันครับจันทบุรีเพิ่นมาอยู่ลงท่าน บุรีรัมย์นะครับเนาะ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อึดอัดเขาบ่ต้องนับมึงดอกกู
อืมอันนี้เป็นน้ำครับเป็นน้ำประเภทน้ำ น้ำกับขนมครับ อืมนี่เจ้าภาพเพิ่นนะครับเจ้าภาพเพิ่น
เอายา ไปหา
พระเพิ่นกำลังจ่ายพรครับอืม
นะครับก็มีโรงทานนะครับโรงทาน ของ
กำลังจ่ายพรเนาะนะ
โรงเรียนบ้านถาวรเนาะ
สาธุเจริญรุ่งเรืองครับ
ว่าพ่อเป็นหยังจังหลงพ่ออยากกินอันนี้
เอาม่น
เอาเลยค่ะเอามาถวายพ่อ
ครับ
ขอขอบคุณนะครับ
สาธุอ่าเจริญรุ่งเรืองครับ อ่าครับขอแถวครับบึ้มครับอ่า ครับตะกล้องต้องหลบครับตะกล้องต้องหลบ เพราะคนเยอะเหลือเกินครับอ่า นี่ครับแป๊บเดียวครับพี่น้องโรงทานครับ
บาปบุญคุณโทษ
มื้อนี้มีหลากหลายครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มไหว้แล้วครับเริ่มเริ่ม
ถ้าฝ่ายโลก มันจะเป็นมาตรา
เริ่ม อันนี้ของโรงเรียนบ่ครับ
ฝ่ายโลกจะเป็นมาตรา
อ๋อนี่ของโรงเรียนครับไอติมโรงเรียน
มาตรานั่นมาตรานี่ของโทษมัน
คุณครูครับอ่า
ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ
เพิ่นเหมาบ่อาจารย์
ของท่านคณะกรรมการนะครับ
เหมาเลยบ่
มันจะผนึกไล่ชื่อของพ่อพี่น้อง
เหมา เหมาเหมาไอศกรีมมาเป็นของโรงทานโรงเรียนนะครับ
มันจะไปบ่งบอกออกอยู่กับ
โรงเรียนมาตะวันนี่ครับ ครับฝ่ายครับ
บัญชี ของคณะกรรมการโต๊ะบัญชี
โรงทานของโรงเรียนครับโรงเรียนโรงเรียนบ้านถาวรเหมา
นี่แหละครับ ญาติพี่น้องของเฮาถึงแม้ว่าเฮาจะอยู่คนละโซนอยู่คนละหมู่อยู่คนละกลุ่ม เป็นว่าสาระปฏิบัติธรรมของเฮานี่ก็ของเฮานี่ครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิวันตุ
หลวง เฮาใหญ่หลวง
สาธุ
เอาเว้าดังๆคุ้มจะสิหลง
แม่นหยังล่ะนี่แม่นขายหยังครับนี่ <laughs> มะม่วงมะม่วงโอ้โหนี่ครับผลไม้นี่ของก็พ่อนี่เอาผลไม้ครับ เชิญครับเชิญครับเข้าแถวครับอ่า เอาเชิญครับมะม่วงครับ มะม่วงอร่อยอร่อยอ่า ครับอ่าครับมะม่วงครับมะม่วงน้ำพริกครับ อ่า มันหยังเนี่ยล่ะขายมันหยังล่ะนี่มันลงท่านหยังครับนี่
ลงท่านนี่อย่างคะเพิ่นถาม
ลงท่านหยังล่ะนี่
ดอกบัวค่ะ
ดอกบัวขนมดอกบัวเอาครับเชิญครับเชิญครับขนมดอกบัวครับอ่าอันนี้เป็นขนมดอกบัวเอา อ่า นี่ครับอ่าประมาณนี้ครับ